เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วตอนพิเศษเสียงเล็กๆของก๊อบลีน่าตนหนึ่งยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานผลิตแห่งเมืองหลวงลิมูรุค่ะที่นี่คือสถานที่หลักในการดำเนินงานสิ่งทอเหนือผ้าเทคนิคการเย็บปักถักร้อยตลอดจนการผลิตวิจัยและพัฒนาคุณภาพของเสื้อผ้าและอุปกรณ์สวมใส่ทุกท่านคงประหลาดใจสินะคะที่เห็นมันตั้งอยู่ในถิ่นพำนักอาศัยปกติแล้วโรงงานอย่างเช่นโรงงานอาวุธจะอยู่ทางทิศใต้แต่ที่นี่เงียบสงบกว่าทางนั้นเป็นไหนๆจึงสามารถทำงานได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปยังไงล่ะคะส่วนตัวข้าน่ะเหรอข้าชื่อซานาเอะค่ะเป็นก๊อบลีน่าผู้รับหน้าที่ดูแลสิ่งทอข้าเป็นเพียงช่างฝีมือที่ฝึกฝนทักษะการทอผ้าภายใต้คำชี้แนะของท่านชูนะในทุกๆวันค่ะที่กำลังส่งเสียงอึกทึกอยู่ทางโน้นก็คือกี่ทอผ้าเป็นผลงานชิ้นเอกของเหล่าคนแคระที่ทำขึ้นเพื่อทอป่านหรือไหมทั้งใช้งานได้ดีแถมยังไม่ค่อยชำรุดอีกด้วยช่วงนี้ตัวข้าเองก็เพิ่งได้รับการอบรมวิธีทอทั้งด้ายป่านและเส้นไหมมาเหมือนกันเห็นทีคงต้องพยายามให้มากกว่านี้แล้วล่ะค่ะอ๋อเส้นไหมที่เราใช้คือไหมชนิดพิเศษที่เก็บมาจากดักแด้ของเฮลมอสเมื่อเอามารวมเข้ากับแก่นเวทความเข้มข้นสูงแล้วจะมีคุณสมบัติในการป้องกันดีเยี่ยมถือเป็นสินค้าขึ้นชื่อของเทมเพสเลยทีเดียวค่ะกว่าจะถักทอมันขึ้นมาได้ต้องอาศัยทักษะขั้นสูงลิ่วเมื่อไม่นานมานี้ยังมีแค่ท่านชูนะเท่านั้นที่สามารถจัดการกับมันได้เชียวนะคะท่านชูนะคือใครน่ะเหรอท่านคือคนคิดค้นและวิจัยสิ่งทอรวมถึงเสื้อผ้าที่อยู่ในโรงงานแห่งนี้ทั้งคอยดูแลเรื่องการออกแบบดีไซน์ใหม่ๆไม่เพียงเท่านั้นท่านยังช่วยงานของท่านริมุรุและคอยเลี้ยงรับรองอาคันตุกะชนิดที่เรียกได้ว่าภารกิจลัดตัวแบบสุดๆไปเลยค่ะด้วยเหตุนี้เราจึงไม่ค่อยเห็นท่านอยู่ที่โรงงานสักเท่าไหร่นักตัวข้าเองก็เข้ามาอย่างที่แห่งนี้ด้วยความหลงไหลในตัวของท่านชูนะเลยได้แต่ตื่นเต้นและเสียดายนิดหน่อยที่ไม่ได้เจอกันแต่มันก็ช่วยไม่ได้เลยนะเอาละทางด้านนี้คือโกดังเก็บของค่ะเพื่อไม่ให้อับชื้นอย่างกำแพงก็มีการนำสารพัดเทคนิคมาสร้างค่ะที่เรียงรายอยู่ตรงด้านในสุดคือของที่มีกำหนดการจัดส่งไปให้ร้านในนั้นมีสินค้าแบบใหม่อยู่ด้วยแต่เป็นของแบบไหนต้องขออุบเอาไว้ก่อนนะคะเอ๊ะมีแต่ดีไซน์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนงั้นเหรอคะนั่นสินะคะข้าเข้าใจค่ะยกตัวอย่างเช่นสูทชุดนี้เป็นของที่ท่านชิออนใส่เป็นประจำทั้งสง่างามและผึ่งผายเหมาะสมกันมากเลยใช่ไหมล่ะคะส่วนทางนี้คือชุดกะลาสีท่านริโมรุเคยบอกเอาไว้ว่ามันเป็นชุดสำหรับผู้เข้าเรียนในสถานศึกษาที่จะใส่เหมือนเหมือนกันนั่นเองค่ะเครื่องแต่งกายแปลกตาซึ่งอยู่ทางนี้ส่วนใหญ่คือชุดที่ท่านริโมรุออกแบบด้วยตัวเองท่านช่างมีเชาวปัญญาและแนวคิดที่สุดยอดจริงๆท่านชูนะจะค่อยๆประดิษฐ์ชุดทั้งหมดออกมาให้เจ้าตัวใสเนื่องจากออกแนวน่ารักใสๆเลยดูเข้ากับท่านริโมรุเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเพียงแต่ว่า ในบรรดานั้นมีอยู่ชุดเดียวที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ไม่รู้ว่าเป็นเพราะคุณสมบัติของผ้าดิบใช้ยากหรืออย่างไรชุดนั้นถูกออกแบบมาให้แขนขาเปลือยเปล่าส่วนบนส่วนล่างเชื่อมติดกันเป็นชิ้นเดียวแล้วยังปกคลุมร่างกายได้พอดิบพอดีอ๋อบริเวณหน้าอกเหมือนจะปักป้ายผ้าสีขาวพร้อมกับเขียนชื่อเอาไว้ด้วยดีไซน์ที่ทั้งเฉียบขาดและไม่ซ้ำใครข้าฝันว่าสักวันข้าจะสร้างชุดนี้ได้สำเร็จแล้วให้ท่านริมุรุใส่ให้ดูให้ได้เลยล่ะค่ะชื่อเรียกของมันก็คืออ๋อใช่แล้วใช่แล้วมันเขียนไว้ลวกๆว่าชุดว่ายน้ำโรงเรียนข้าจะตั้งตารอวันที่ชุดนี้จะออกมาเสร็จสมบูรณ์อย่างใจจดใจจ่อเลยล่ะค่ะแล้วก็จบตอนพิเศษเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วตอนพิเศษนวัตกรรมตรงหัวมุมถนนสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงกระทบกระทั่งของโลหะอยู่ตลอดเวลาแห่งนี้คือหนึ่งในโรงงานยุทธภัณฑ์ที่สร้างอยู่บนเขตอันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอุตสาหกรรมมากมายภายในอาคารไม้ซึ่งเป็นที่ตั้งของเตาผลิตไฟนั้นช่างกว้างใหญ่เกินกว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะจินตนาการได้พื้นผิวของอาวุธชุดเกราะที่แขวนอยู่บนผนังถูกชโลมไปด้วยน้ำมันจนสะท้อนเป็นประกายทำให้เดาได้ว่าพวกมันผ่านการทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีเจ้านี่ช่างไม่รู้เรื่องรู้ราวเอาซะเลยคนแคระสองฝาแฝดหอบหิ้วสิ่งของที่ตนแสนจะภาคภูมิใจอยู่เต็มสองมือพร้อมเหวี่ยงอารมณ์ใส่กันอยู่ตรงหน้าหญิงสาวที่ยืนทำตาลาวกับเคกาโมะเป็ดครึ่งไกลโดนต้มเกลืออยู่นั้นบิกินี่อาร์เมอร์สิคือของจริงกอสโลลิตั้งหากล่ะคือคำตอบกอสโลลิคือสไตล์การแต่งตัวแบบโกธิกบวกกับโลลิต้านะครับคุณย่าที่อยู่บนสวงสวรรค์ซาลันทำอะไรผิดไปตรงไหนหรือเปล่าคะเนี่ยท่านซาลันคือนักผจญภัยผู้มาเยือนสหพันธ์อสูรด้วยความฝันที่อยากจะเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืนขณะกำลังท้องร้องเพราะได้กลิ่นหอมของแฮมเบอร์กอยู่ตรงหน้าร้านเหล้าใกล้ๆกับเขาวงกตไดกับไม้สองคนแคระฝาแฝดก็ส่งเสียงเรียกเธอขึ้นมาซาลันซึ่งถูกพวกเขาคะยั้นคะยอให้ลองสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันสำหรับผู้หญิงเมื่อเจอข้อเสนออันแสนเย้ายวนที่บอกว่าจะเลี้ยงอาหารเป็นการตอบแทนเธอก็ติดกลับไปอย่างง่ายดายหลังเติมท้องให้อิ่มด้วยน้ำซุปเคกาโมะต้มเกลือที่เคี่ยวด้วยเตาสำหรับตีเหล็กโดยมีหินเวทเป็นเชื้อเพลิงพวกเขาก็เปิดวงสนทนาเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องการไหว้วานแต่แล้วไดและไมกลับเริ่มทะเลาะกันว่าจะให้ซาลันลองใส่ชุดเกราะของใครก่อนแทนไดกล่าวว่าตามธรรมเนียมแล้วนักผจญภัยสาวต้องใส่ชุดบิกินี่อาร์เมอร์ประจันหน้ากับเขาวงกตสิส่วนไมก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่พวกนักผจญภัยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวนักเวทน่ะใส่โกโลลิต่อกรกับศัตรูผู้ทรงพลังมาหลายชั่วอายุคนแล้วต่างหากเพราะความคลั่งไคล้ที่มีต่อไคจินและกามทั้งสองคนจึงพากันย้ายเข้ามาอยู่ในเทมเพสขณะเป็นอาสาสมัครช่วยงานที่ชั้นเรียนในสถานศึกษาก็ได้ไปอ่านมังงะซึ่งพวกเด็กชาวมนุษย์พกติดตัวมาจนติดงอมแงมเข้าให้ เรื่องราวของหญิงสาวน่ารักผู้สวมใส่เครื่องแต่งกายอันงดงามพร้อมกับถืออาวุธที่ยังไม่ผ่านการขัดเกลาเข้าท้าทายอสูรที่ถูกวาดเอาไว้ได้ไปปลุกเร้าความต้องการของพวกเขาที่ไม่เคยมีมาก่อนขึ้นมาระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังปะทะคารมกันอยู่นั้นยุทธภัณฑ์นานาชนิดที่ถูกนำมาเลี้ยงตรงหน้าของซาลันก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเธอได้แต่กรอกตาไปมาด้วยความงุนงงเพราะคัดเลือกผู้ชนะด้วยการเป่ายิงชุบซาลันจึงต้องลองอุปกรณ์สวมใส่ของใดก่อนทว่าหายนะที่แท้จริงของเธอคือต่อจากนี้ไปต่างหากเส้นใยที่ถักทอด้วยไหมเวทที่เก็บจากตัวอ่อนของเฮลมอสผสานเข้ากับใยเหนียวหนืดเหล็กกล้าและเวทสลักตราที่ลงเอาไว้ในเกราะซึ่งถูกตีออกมาโดยใช้เหล็กกล้ามนตาเป็นแกนในเครื่องป้องกันทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสินค้าเนื้อดีซึ่งแข็งแกร่งกว่าที่เคยเห็นอยู่เป็นไหนๆอย่างไรก็ตามปริมาณของมันช่างมีมากมายเหลือเกินเริ่มต้นจากบิกินี่อาร์เมอร์ก็อตโลลี่สาวคนทรงนินจาอัศวินหญิงพร้อมกับชุดอีกหลากหลายแนวที่ซาลันไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนมิหนำซ้ำสองฝาแฝดยังสร้างอาวุธเข้าคู่กันกับชุดเกราะเอาไว้ทั้งดาบด้ามใหญ่ไหนจะหอกที่ต้องถืออยู่ในมือตามท่วงท่าที่กำหนดแล้วด้วยเหตุผลบางประการการกระทำทั้งหมดนั้นยังถูกถ่ายโดยอุปกรณ์เวทมนต์อย่างกล้องปริศนาตั้งแต่ต้นจนจบอีกต่างหากการผสมผสานระหว่างคันเจอร์จากต่างโลกกับพลังทางเทคโนโลยีของคนแคระทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในระดับเวทอะตอมพิฆาตขึ้นมาที่นี่แม้ว่าแรงระเบิดในระดับนี้นับว่าเกิดได้ทุกที่ในเทมเพสอยู่แล้วก็ตามเมื่อเสร็จจากธุระซาลันผู้เหนื่อยล้าก็สาบานว่าจะไม่เข้าไปข้องแวะกับสองฝาแฝดนี้อีกเป็นครั้งที่สองแต่ทว่าหลังจากนั้นไม่กี่เดือนเมื่อเกราะทั้งชุดโดนทำพังในเขาวงกตเธอก็ต้องกลับไปสู่สภาพที่ถูกสองฝาแฝดจับถ่ายรูปในชุดครอสเพย์อีกครั้งแล้วก็จบตอนพิเศษของนิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย